คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันเพิ่มขนาดภาพ 40 เท่า ที่ทำให้ภาพของคุณคมชัดและสวยงามมากขึ้นในพริบตา ในฟังก์ชันนี้จะมีการใช้งาน 2 แบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ การใช้งานแบบแรก เพิ่มขนาดแบบสร้างภาพใหม่พร้อมแก้ไข เหมาะสำหรับรูปภาพขนาดเล็ก ภาพเก่า ภาพที่เสีย หรือมีขนาดไฟล์ขั้นต่ำ 64 KB ใช้พร้อมคำสั่งเพื่อช่วยแก้ไขหรือซ่อมแซมภาพ โดย AI จะสร้างภาพใหม่ที่คมชัดขึ้นพร้อมแก้ไขจุดบกพร่องในภาพของคุณ แปลว่ารูปภาพของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชันเพิ่มขนาดภาพ 40 เท่าในรูปแบบแรก มี 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนที่ 1 อัปโหลดรูปภาพ คุณสามารถเลือกวิธีอัปโหลดรูปภาพได้ 2 แบบคือ เลือกภาพจากอัลบั้มส่วนตัวของคุณ หรือจากอัลบั้มภาพที่สร้างจาก AI ในที่นี้ผมจะเข้ามาในอัลบั้มภาพส่วนตัว และเลือกภาพนี้เป็นตัวอย่างครับ ขั้นตอนที่ 2 ตั้งค่าและใส่รายละเอียดที่ต้องการ Creativity ตรงนี้คือค่าที่ให้ AI ช่วยปรับแต่งภาพของเราครับ ถ้าเราปรับค่าไว้สูง AI ก็จะเข้ามาช่วยปรับและซ่อมแซมภาพมากขึ้นตามคำสั่งของเรา แต่ถ้าตั้งค่าไว้ที่ต่ำสุดเลย 0.2 AI ก็ทำการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงภาพนั้นแบบน้อยมากๆเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะลองปรับค่า creativity ที่ 0.2 ให้ดูก่อนนะครับ ต่อไปเขียนรายละเอียดที่ต้องการลงที่ช่องใส่รายละเอียดภาพที่ต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น ลบรอยดำ ลบรอยไหม้ แก้ไขสี หรือบอกว่าในภาพจุดนั้นคืออะไร จุดนี้คืออะไร ในตัวอย่างนี้ผมจะเขียนลงไปว่า ลบรอยไหม้ รอยเปื้อนในภาพ ทำให้ภาพคมชัด แค่นี้ครับ และถ้าเรามีอะไรที่ไม่ต้องการ ตัวอย่างเช่น ไม่ต้องการให้เปลี่ยนภูเขาหิมะเป็นคลื่นทะเล เพราะบางที AI อาจจะมองภาพไม่ออกประมาณนี้ครับ ให้นำคำสั่งตรงนั้นมาใส่ในช่องใส่รายละเอียดภาพที่ไม่ต้องการ ขั้นตอนที่ 3 สร้างรูปภาพ กดปุ่มสร้างรูปภาพ จากนั้นรอเวลาไม่นาน BIGBOT AI จะขยายภาพให้เราแล้วครับ เราจะเห็นว่าภาพของเราค่อนข้างเหมือนเดิม มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เพราะปรับค่า Creativity ไว้น้อยครับ AI ก็สร้างสรรค์ภาพน้อยนั่นเอง ต่อไปผมจะใช้ภาพนี้ภาพเดิมเลยนะครับ แต่จะปรับค่า Creativity ที่ 0.22 เพื่อให้ AI แสดงผลของคำสั่งมากขึ้นครับ และมีความสร้างสรรค์มากขึ้น ดังนั้นการที่ปรับค่าตัวนี้จะทำให้ภาพของเราถูกสร้างใหม่ เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยตามคำสั่งและการตั้งค่าค่าตัวนี้ครับ จากนั้นผมจะกดสร้างรูปภาพ และ BIGBOT AI จะสร้างภาพและปรับแต่งภาพนี้ให้เราจนได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยครับ จะเห็นว่าภาพของเราถูกปรับและแก้ไขตามคำสั่งที่เราใส่ลงไป และขนาดภาพก็ขยายขนาดด้วยครับ มาดูการใช้งานในรูปแบบที่ 2 กันนะครับ คือการเพิ่มขนาดแบบโครงภาพต้นฉบับ โดยจะต้องกดปุ่มนี้เพื่อสลับโหมดก่อนนะครับ ในการใช้งานรูปแบบที่ 2 นี้จะเหมาะสำหรับภาพขนาดกลาง หรือขนาดเล็กที่ต้องการขยายขนาดโดยคงรายละเอียดเดิม ภาพจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง พร้อมคำสั่งจะไม่ส่งผล AI จะขยายขนาดภาพสูงสุดที่ 40 เท่า โดยรักษาความคมชัดของภาพต้นฉบับไว้ครับ วิธีใช้งานขั้นตอนจะคล้ายๆกันเลยครับ เริ่มจากอัปโหลดรูปภาพ ผมจะกดมาที่อัลบั้มส่วนตัว แล้วผมจะเลือกภาพนี้นะครับเป็นตัวอย่าง ภาพนี้ไม่ได้เป็นภาพเสียแต่แค่มีขนาดเล็ก prompt คำสั่งในการใช้งานนี้ไม่ส่งผลต่อภาพนะครับ รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ด้วย แต่ prompt คำสั่งเรายังต้องใส่หรือเขียนอะไรลงไป เพื่อให้ AI ทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำหรับตรงนี้ผมจะเขียนว่าภาพชัดลงไปครับ สามารถไปที่ขั้นตอนต่อไปคือสร้างรูปภาพ กดปุ่มสร้างรูปภาพแล้วรอเวลาไม่นาน BIGBOT AI ก็จัดการขยายขนาดให้เลยครับ สังเกตว่าภาพจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม ลองใช้ฟังก์ชันเพิ่มขนาดภาพ 40 เท่าดูนะครับ มีการใช้งานที่พร้อมตอบสนองความต้องการถึง 2 แบบ แล้วคุณจะประทับใจกับผลลัพธ์ที่คุณเลือกแน่นอน และสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการเขียน prompt หรือการใช้งาน AI และอยากวาดรูปสวยๆ ใช้เครื่องมือ AI เป็น เรามีโรงเรียนสอนที่ชื่อว่า BigBot University มีหลักสูตรในการเขียน prompt ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการใช้งาน AI เป็นอย่างมาก เพียงแค่คุณเป็นผู้ใช้งานแบบโปร คุณจะสามารถเข้าถึงหลักสูตรของ BigBot University ได้ฟรี เรียนรู้ได้ง่ายๆ ผ่านระบบออนไลน์ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาบนมือถือเพียงเครื่องเดียว สรุปแล้ว BigBot AI ใช้งานง่าย สะดวกและรวดเร็ว แต่ได้ภาพที่สวยพร้อมใช้งานทันที แล้วไปอวดภาพสวยๆที่ BigBot Community กันเยอะๆนะครับ